สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มิถุนายนนะครับ2568นะครับก็วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสได้มาอัปเดต กล้วยหอมทองครับที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ผมปลูกตั้งแต่วันที่ 1 สิงหานะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีงานนะครับมา ตัด กิ่ง ใบต่างๆนะครับ ที่มันหัก แล้วก็มา ทำการค้ำ นะครับดามกล้วยนะครับที่ตกเครือนะครับ ปลูกตั้งแต่1สิงหานะครับ สิงหากันยาตุลาวิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภานะครับ ก็ 10 เดือน นะครับ เดือนมิถุนาก็เข้าขวบเดือน 11 พอดีนะครับ ก็ถ้าถึงกรกฎาก็ครบ 1 ปีนะครับ ก็ไม่เชื่อว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผม ได้มาปลูกไว้นะครับ มันก็ตกเครือแล้วก็มีการห่อแล้ว นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ตัดไม้ไผ่ที่อยู่ในสวนที่ผมปลูกไม้สังหมดนะครับ มาใช้เป็นไม้ดาม นะครับ ต้นกล้วยที่ ตกเครือไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ ต้นกล้วยรู้สึกว่าจะประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตรนะครับ ผมก็จะเอาไม้ไผ่นะครับ มาดามนะครับ ไม้ไผ่ลำเดียวนะครับ ซึ่งผมตัดมาวันนี้ได้ 2 ลำ ซึ่งใช้ได้คุ้มค่าครับ สำหรับไม้ไผ่ที่ผมปลูกไว้ 3 ปีนะครับ ใช้ไม่ต่ำกว่า 15 ลำนะครับ ที่ไม้ค้ำยันที่ในสวนนะครับ ได้ปลูกแล้วก็ได้ใช้นะครับ กล้วยหอมทองที่ผมปลูกตัวนี้ก็ออกเครือได้ประมาณ 20 กว่าเครือแล้วนะครับ ต้นไหนที่สมบูรณ์เขาจะออกก่อนนะครับ ลักษณะจากดูจากโคนกล้วยนะครับ ต้นเขาจะใหญ่นะครับ อย่างต้นนี้ วันนี้ก็จะทำไม้ดามให้เขาเพราะว่าลักษณะ ลำทรงของต้นนะครับ จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ และช่วงนี้มีลมแรงด้วยนะครับสำหรับต้นนี้ที่ผม บอกตั้งแต่ IP ที่ผ่านมาก็คือว่าลมแรงครับแล้วทำให้ต้นกล้วยมันหัก ผมก็เลยตัดครึ่งหนึ่งแต่ต้นกล้วยน้องเขาก็ยังแทงปีให้นะครับ แปลว่าต้นแม่เดิมทีเนี่ยเขาค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ ผมก็ดูในคลิปเอานะครับ ในการทำไม้ ดามนะครับค้ำยัน ห่างจากโคนประมาณ 1 ฟุตนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กนำในการตอกนะครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับมาห่อผมไม่ได้ซื้อ ถุงพลาสติก หรือว่าวัตถุอื่นนะครับ ผมใช้เศษผ้าที่มีครับ มาทำการห่อนะครับ เป็นผ้าขนาดแบบบางๆนะครับ ไม่ได้ใช้ผ้าหนานะครับ ลักษณะคือมีแสงทะลุได้นะครับ เท่าที่มีครับหรือว่าเป็นเศษผ้า เก่าๆนะครับ ผมก็มาใช้2ผืนบ้าง1ผืนบ้างในการ ห่อกล้วยนะครับ ใช้วัสดุไปใช้ที่มีอยู่ ที่เป็นผ้าครับที่ไม่ใช้ กล้วยค่อนข้างที่จะสูงต้นสูงนะครับ ที่ผมสังเกตดูนะครับไม้ไผ่นี่ผมตัดไม่ต่ำกว่า3 เมตรนะครับ นู่นนะครับ ดูยอดนะครับ3 เมตร 4 เมตรนะครับ แล้วก็ ไร่ผมเนี่ยมันมีลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะตัดไม้ไผ่มาเพิ่มเหมือนกันอย่างต้นนี้นะครับ ก็เริ่มมีใบธงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องตัดไม้มาช่วยค้ำนะครับ แต่โซนนี้ผมปลูกใกล้ต้นไผ่นะครับทำให้ต้นกล้วยผมไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับ ต้นไผ่นี่ เอาเรื่องนะครับในเรื่องของ แย่งสารอาหารรากไปไกลมาก ทำให้แถวแรกเนี่ยครับ แก่นไปเลยนะครับ ต้นเล็กครับ ต้นพอแถว2นี่ก็เหมือนจะมีรากไผ่ มาแย่งอาหารบ้างนะครับ รัศมีจากโคนนี่ไม่ต่ำกว่า10 เมตรนะครับ จะให้ดีถ้าจะปลูกนะครับ ซึ่ง ที่ผมมาห่อไว้นี่ผมยังไม่ได้ ทำเครื่องหมายหรือว่าเขียนเลขกำกับไว้ว่าผมตัดวันไหนบ้างครับแต่ว่าคาดคะเนประมาณ2 เดือนนะครับถึงจะ ตัดเครือได้นะครับแล้วก็จะเอาหน่อพวกนี้นะครับ ไปขยายปลูกที่อื่นวันนี้มีโอกาส มาดูสวนก็เลยเปิดน้ำอัดตามร่องไว้ให้น้องเขาเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาค่อยปิดน้ำนะครับเพราะว่าน้ำผมยังใช้น้ำประปาอยู่ไม่ได้เจาะบาดาลครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการทดลองปลูก ต้นนี้ นะครับต้นทางค่อนข้างใหญ่ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นไปมัดในระหว่างคอกล้วยด้วยครับไม่งั้น เผื่อพลาดนะครับลมแรงนะครับ ในภาพรวมนะครับต้นกล้วยหอมทองที่ผมปลูกไว้50ต้นนะครับ10 เดือน11 เดือนก็ นับว่าปีนึงพอดีนะครับที่ปลูกไว้ระยะเวลามันก็รวดเร็วเหมือนกันนะครับ ส่วนโซนที่เห็นเนี่ยเป็นต้นหน่อ นี่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ประกอบกับ ที่ผมบอก EP แรกคือบางจุดที่ผมปลูกเนี่ย ไม่ได้พรวนดินหรือเตรียมดินนะครับลงปลูกเลย ทำให้ต้นกล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่โซนที่ผมปลูกเนี่ย ตามร่องต่างเนี่ยร่องที่1ถึงร่องที่12เนี่ย ผมขุด แล้วก็เตรียมดินนะครับ ตากดินประมาณเดือนหนึ่งนะครับกลับไปกลับมากลบไปกลบมา ทำให้ดินค่อนข้างที่จะ หลวมแล้วก็ซุยนะครับ ผมว่าต้นกล้วยเขาขึ้นได้ดีนะครับระดับหนึ่ง แล้วก็ขี้วัวที่ผมใส่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมคาดคะเนประมาณต้นละ1ถังนะครับ1ถังเล็กนะครับ ส่วนโซนนี้ เป็น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเหมือนกันแต่ว่าต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ เป็นที่การเตรียมดินของผมนะครับ ขุดหลุมปลูกเลยนะครับไม่ได้ขุดตากดิน ทำให้ต้นกล้วยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ต้นนี้ต้นหนึ่งที่สมบูรณ์อยู่นะครับก็อาจจะเกิดจากการที่ผม ใส่ปุ๋ยอัดขี้วัวให้เขานะครับ นี่สินมาโอ๊กนะครับเพื่อทำสไตล์สวนคาเฟ่ ก็ใช้เศษผ้าอย่างที่เห็นนะครับไม่ได้ใช้ผ้าอะไรดีมากมายนะครับไม่ได้ซื้อมา อะโวคาโดปลูกไว้ ยัง ประมาณ 3-4 เดือนครับ ใช้เศษผ้าครับไม่ได้ คุมดีเท่าไหร่เดี๋ยว ต้องหาอะไรมาปิดช่วยน้องเขาหน่อยนะครับเผื่อแมลงวันทองเข้า นะครับ โซนนี้มันใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ทำให้ต้นเขา ไม่ค่อยจะโตครับปลูกใกล้ต้นมะม่วงเกินไป นะครับ ไม่ค่อยจะงามนะครับ นี่ต้นนี้ก็ต้นพอได้ย่อมๆนะครับ เครือก็มาละนะครับ ต้นนี้ในภาพรวมผมได้20กว่าเครือนี่ก็ ประมาณ 70% แล้วนะครับ50ต้นที่ตกเครือ นะครับ พอต้นสูงขึ้นก็เริ่มตัดกิ่งใบนะครับทำให้ เดินทะลุ เป็นร่องเป็นแนวดีขึ้นนะครับ ผมก็ยอมรับว่าผมก็ยังมือใหม่อยู่นะครับก็ยังไม่ใช่มือฉมังอะไรเพราะกัน เราทดลองปลูกครั้งแรกประกอบช่วงนี้ก็เริ่มหาตลาด นะครับที่จะไปลงขาย ส่วน YouTube ผมก็ใช้ชื่อ Aokya Random Aokya Farmer Randomly ครับ Randomly ครับก็คือว่า ออกแปลงเกษตรออกยานะครับ จีปาถะหรือว่ามั่วซั่วไปเรื่อยนะครับ อยากปลูกอะไรก็ปลูกครับเท่าที่พื้นที่ว่างนะครับ ก็วันนี้ก็นอกจากจะมาทำ ที่ค้ำกล้วยแล้วนะครับก็ ฝั่งที่ผมถมดินไว้ที่เป็นหินเนี่ยที่กะว่าจะทำบ้านนี่ก็ ลงค้างบวบไว้นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีบวบติดลูกแล้วนะครับ เผื่อได้กินนะครับเป็นหินนะครับก็เอาขี้วัวลงไว้ โซนนี้เป็นกล้วยน้ำว้าครับปลูกแซมไว้กันลม ต้นเขาค่อนข้างทนดีครับ ไม่หักโค่นง่ายนะครับ ก็ยอมรับว่าผมโอเคระดับหนึ่งนะครับเห็น มันมีความสุขที่เราได้มาสวนแล้วก็ได้ทำกิจกรรมได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้ คลุกคลีกับธรรมชาตินะครับได้สังเกต ใน ต้นกล้วยที่เราตั้งใจที่จะปลูกนะครับแล้ววันนี้มันก็เริ่มที่จะ ออกลูกผลิผลให้เราได้กินละแล้วก็ได้แบ่งปันเพื่อนบ้านด้วยที่สำคัญนะครับ สำคัญคือผมได้แบ่งปันแล้วก็ ได้มาทำสวนนะครับ เพราะว่ามันก็โอเคนะครับเผื่อ ใครท่านไหนสนใจอยู่นะครับอยากทดลองปลูกผมว่าก็ขอแนะนำนะเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับหาที่สักแปลงเล็กๆนะครับต่างจังหวัดหรือว่าที่มีอยู่นะครับ ลองทดลองปลูกดูอาจจะใช้เวลาเกือบปี เป็นปีเลยครับกว่าจะได้ผลผลิต แต่มันก็เป็นความ ตั้งใจที่เราจะทำนะครับในสิ่งที่ผลตอบแทนครับอย่างที่เห็นแล้วก็มาก็ ผมมาแทบทุกวันเลยนะครับจนที่บ้านเขาไม่ค่อยพอใจผมเท่าไหร่ว่า ทำไมมาทุกวันจังเลยนะครับ ก็ถ้าทำแล้วเราไม่มาใส่ใจดูแลมันก็จะไม่ได้ผลตามที่ต้องการนะครับ อย่างกอไผ่ที่ผมปลูกไว้สั่งหมดเนี่ยก็วันนี้ว่าจะ เอาหน่อนะครับ ไปทำแกงเปิด นะครับทำแกงเปิด แต่ว่ากอไผ่ที่ผม ตัดไปนี่ก็ ตัดไปใช้งานหลายลำมากนะครับ อันนี้ว่าจะปล่อยให้เขา ขึ้นมาทดแทน ลำที่ผมตัดไปนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน นะครับสำหรับ EP หน้าเดี๋ยวก็จะ มาลงให้เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้รู้ได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันนะครับ ว่าต้นกล้วยที่ผมปลูกเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย ผลผลิตมันจะลูกใหญ่ขนาดไหน นะครับแล้วก็รสชาตินะครับมันจะหวานยังไง อ๋อลืมบอกไปเมื่อล่าสุดเมื่อวานผมเพิ่งลงปุ๋ยเพิ่มเติมไปครับ13 13 21ไปนะครับนี่ก็ดูสูตรในเน็ตเอานะครับในช่วงกล้วยตกเครือ ตกปลีหรือมีลูกผมก็ใส่ไปไม่ได้ใส่เยอะครับซื้อมา3กิโล ก็ต้นก็ประมาณ 30-40 ต้นนะครับที่ผมลงไปนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตว่า ตอนตัดเครือครับว่าลูกเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อีก1เดือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวค่อยมา ติดตามกันใหม่สำหรับ EP นี้ เอาไว้เท่านี้แล้วเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ แลกเปลี่ยนความคิดหรือคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะครับ อยากได้คำแนะนำดีๆนะครับจากทีมงาน ที่ชอบปลูกต้นกล้วยหอมทองกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ นะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ